กิจกรรมดีๆมากมายนะครับที่เกี่ยวกับ
ครับ
ความรักแต่วันนี้เรารักความหมายคือรักโลก
ครับ ครับ
นะรักธรรมชาติรักในเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน นะมีกิจกรรม
นะครับอ่าด้านด้านนี้หน่อยนะครับ
หมู่สองนะผู้ใหญ่เมาทำโคกหนองนาด้วยเดี๋ยว
จุดเช็คอินเลยนะตรงนี้
ครับท่านรองประธานนะครับของเรา
ท่านประธานกับท่านสามเบอร์สามเบอร์เออ
ขอรู้นะฮะรู้ ครับผม
สักสามเบอร์นะได้ต้นอะไรบ้างนะครับ
เสียงพวกเรานี่แหละ
ท่านนายกครับอันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรนะครับ
ต้นรวยไม่เลิกครับ
รวยไม่เลิกครับ
รวยไม่เลิก
อ่า
ต้นรวยไม่เลิกครับ
อ๋อแสดงว่าท่านคุณนายผู้ว่า
ท่านนายได้โชคดีมากมีแค่สองต้นยังยังได้
โชคดีโชคดีมาก
อ๋อครับ
ต้องไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนค่ะ
อ๋อ
เป็นลอตเตอรี่นะครับ
ได้รางวัลที่หนึ่งอ่ะ
โชคดีมาก
อ่า
เดี๋ยวดูนะ ว่าเบอร์แรกของท่านนายเบอร์ละยิ่งขึ้นไป
เออ แผ่นดินทำแผ่นดินทอง
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
อ่าขนมสัมปันนีนะครับมีมีทำโชว์ด้วยนะ ใบใบสีทอง
อ๋ออ๋อขนุนก้านแดงที่นี่มีหนึ่งเดียวนะครับ
เดินชมบูธต่อไปนะครับ เอาเชิญทางนี้ใช่ไหม เรามีให้ลองทำด้วย
อ๋อมีสาธิตให้เสร็จนะ
นี่ครับ นี่เป็นเป็นหนึ่งอาชีพ
มาเถอะครับ
ทำไมตอนไอ้ตูทำไมตอนนั้น
มีความรักให้กับ ต้นไม้ดินน้ำนะคะ
ใครใครติดรูปหัวใจให้ครับ
เพื่อนค่ะ
เพื่อนเพื่อนติดเต็มเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อแสดงว่าเพื่อนรักเรามาก
นะครับผมเนาะก็ในระหว่างนี้นะคะเดี๋ยวจะได้รับชม
ใครติดให้หัวใจ
เพื่อนครับ มีผู้หญิงติดให้เขาเขาคืนมา
เพื่อน อ๋อมีผู้หญิงติดให้
ไม่มีครับหัวใจ
อ๋อ
มีคนติดหัวใจให้เขา
เปิดงานในวันนี้นะคะแต่เนื่องด้วยภารกิจซ้อนกันค่ะก็เลยครั้ง รู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ
มีการทำท่า mini heart ด้วยนะครับผมด้านล่างทำท่า mini heart นะครับผมนะ
เป็นวันแห่งความรักนะคะ
นะครับ
เรียบร้อย ปิง
นี่ข้าวหลามหลวงพ่อใหญ่ขนาดนี้เลยครับ
อันนี้
เอาไปทำอะไรไม่ไหว
คือตอนนี้พื้นที่เราหน้าที่หน้าที่ผมแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ก็ขอขอบได้เลยนะ
ครับ ยิ่งกว่าซอฟต์พาวเวอร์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 อย่างนี้เลย
อ่า เกือบถึงแล้วนะฮะเกือบถึงแล้วนะของทางเทศบาลนะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ เก้าอี้กองฟางนะฮะ <laughs> นะฮะเรียกว่ามานั่งกอง
อ้าว
นะช่วงนี้ทางท่านประธาน
เป็นนี้แบบว่าหาเดี๋ยวก็เปลี่ยนชุดมาเป็นนี้บ้างเว้ย อันนี้พร้อมเสิร์ฟนะคะ พร้อมเสิร์ฟ อันนี้จะเป็นกระทงกระทงที่ทำให้เข้ากับขนมนะคะ อันนี้จะเป็นกระทงที่ทำจากใบเตย
เขาเรียกขนมอะไร
อันนี้เรียกขนมสัมปนีค่ะ
ขนมสัมปนี
ใช่ค่ะ
เป็นขนมตั้งแต่
ใช่ขนมตั้งแต่โบราณตั้งแต่ยุคนาพระนารายณ์เลยนะคะ
ยุคยุคไหนครับเนี่ย ที่มาที่ไปของ มนต์รักวังเย็นนี่พระอาจารย์ คิดยังคิดยังคิดยังไงครับ
คือพอดีว่าอาตมาทำทำงานแก้จน
ครับ
แล้วก็นึกถึงวัฒนธรรมนึกถึงชุมชนนึกถึงสิ่งแวดล้อมต่างๆแล้วก็ประกอบเข้ากับการที่เราได้ประชุมกันเรื่องเรื่องงานแก้จนเนี่ยมันใกล้วันสิบสี่ กุมภา เราก็เลยคิดจัดงานมนต์รักวังเย็นเพื่อรักอนุรักษ์วัฒนธรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอนุรักษ์สิ่งต่างๆแล้วก็คือรักชุมชนรักบ้านรักวัดประชาชนรักกันอย่างเงี้ย
จุดเริ่มต้นเนี่ยมีอะไรบ้างครับผู้ใหญ่ครับ ดูดาวที่นี่นะฮะ
ครับของวังเย็นเราเนี่ยฮะ
โอ้โหเป็นซับอ๋อมาสองครั้งเลย
ส่องกล้องตอนนี้ดูได้แล้วทุกวัน
เอ่อที่เท่าอะค่ะมันลงไป
อ๋อ